ดีค่ะยายแววได้ปลากดน้อยนะจ๊ะ ปลากดน้อยเขาไปซิดเบ็ดเขาครัวมาขายเรียบร้อยแล้ว ปลากดน้อยกับปลาเค็งน้อยจ้ะปลาเค็งนา ปลากดบ้านกดนาเฮานี่แหละ ยายแววสิเอามาเอาะจ้ะใส่น้ำเพาะเอาเจาะเนาะ ก็ใส่พริก ตะไคร้กระเทียมหอมแดงหอมขาวจ้ะข่าใบมะกรูดขมิ้นเนาะ มาจ้ะมาออกปลานำยายแวว ตำมาพริกพี่น้อง โปะโปะปะเบะเบะเบะบะบะ นะจ๊ะหม้อเดือดแล้วก็สิขวดพริกใส่รสจ้ะ เอาเครื่องใส่ก่อนสูตรยายแวว เอาพริกลงไปเลย ก็สิรสชาติจัดจ้านแน่นะจ๊ะ ใส่พริก ใส่ชูรสลงไปจ้ะ น้ำปลาร้าเทลงไปเลย เทเลยค่ะ หม้อเดือดเต็มที่แล้วจ้ะ รอหม้อเดือดเดี๋ยวสิเอาปลาใส่เลยจ้ะ ปรุงเครื่องเรียบร้อย เดือดแล้วพี่น้องข่าตะไคร้ที่ยายแววซอยไว้ ใส่เลยจ้ะโอ้ยขอโทษขออภัยด้วย จามพร้อม เดือดแล้วยายแววจะใส่ปลาลงไปเลยจ้ะ ยายแววสิบคนนะพี่น้อง ใบมะกรูดปกลงไปเลย แล้วยายแววสิเอาฝาหม้อปิดไปเลยจ้ะ พี่น้องจ๋ามาเบิ่งปลายายแวว สุกแล้วจ้ะ สุกแล้วค่ะน่ากินมาก สุกเรียบร้อยแล้วยายแววสิเอาผักอีตูใส่จ้ะ ตูใส่เลย นี่นี่เป็นน้ำพริกแกงนะจ๊ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ อีกเมนูหนึ่งพี่น้อง แกงมะนุน ยายแววสิแกงมะนุน ระหว่างรอปลาสุก ยายแววสิแกงมะนุนใส่ซี้นหมูจ้ะนี่ก็จะมีน้ำพริก น้ำพริกแกงที่ยายแววตำไว้เนาะ ก็ใส่ คะน้อใส่ชูรส ใส่ปลาร้าพร้อมกันเลยจ้ะขั่วเลย ขั่วหมูล้วนหมูสุกเนาะ ยายแววขั่วหมูสุก หมูสุกเรียบร้อยแล้วก็จะเติมน้ำเลยนะคะ น้ำยายแววต้มไว้ต่างหากแล้วจ้ะเดือดแล้ว เพื่อความรวดเร็ว เราใส่ทุกอย่างแล้วเนาะพี่น้อง ขั่วหมูกระสุกแล้วน้ำเดือดแล้ว จะใส่มะหนุนเลยค่ะ มะหนุนหรือว่าขนุนนะคะ เทใส่เลยพี่น้อง รอน้ำเดือดแท้ๆก่อนพี่น้อง เดือดแล้วยายแววจะใส่มะเขือส้มจ้ะ ใส่มะเขือส้มลงไปเลย แกงจนรอมะหนุนเปื่อยค่ะ ขนุนเปื่อยก็กินได้แล้วพี่น้อง แซ่บคือกัน ขนุนเปื่อยยายแววก็จะใส่ผัก ผักขะกับผักนางเลิศจ้ะ ผักอีเลิศ ผักนางเลิศค่ะ แค่นี้แซ่บแล้วจ้ะ มาจ้ะพี่น้อง แกงขนุนยายแวว เปื่อยแล้วจ้ะ เปื่อยแล้วนะคะ โจโฟ ข้าวโจโฟน้ำแดงจึงคึง ค่ะยายแววก็จะใส่ ผักนางเลิศจ้ะ กับ ผักขา ผักว่าวมวน ถ้ามีหอมเปรย์ก็ใส่หอมเปรย์ได้จ้ะ แซ่บคือกัน เข้ากัน เรียบร้อยแล้วค่ะ แกงขนุนใส่หมูสามชั้น อ่า อบปลา อบปลานะ แซ่บๆ แซ่บอีหลีจ้ะพี่น้อง แกงขนุนใส่หมูสามชั้น อันนี้ข้าวผัดน้องไอจีจ้ะ ผักกับกับมื้อบ่มีอย่างไรมื้อนี้มีแต่บักถั่วกับสตอเนาะ นั่นก็เป็นเนื้อแดดเดียวทอด มาค่ะ กินข้าวแซ่บๆน้ำยายแวว
สองคนนี่
สวัสดีค่ะมาเด้อค่ะกินข้าวน้ำกัน
สวัสดีเด้อมากินข้าวด้วยกันเด้อ
จานละมันค่อยบ่ฮ้อน มาเด้อเจดาเจพา กินข้าวน้ำกัน เวลาไปเรียนใส่มาลูก เอาฮ้อนอยู่กูฮ้อนอยู่แกนฮ้อนอยู่
เอา เอาก็ เอาติดมือ
เก่งเก่ง เก่งจังเลยผู้ใดมาผมให้นี่ หืม น้ำ ฮะ น้องอืมเนี่ยน้อง
อืม
เขากับยัง
มา
มากินข้าว
เอาเลย
แกงมนุนอบปลา
มามากินข้าว
อืม
นี่ยัง
ใส่เติมเงินนี่นะวันไหนจะหมดแล้วก็วันนึง
อืม
อืม เออมามา
หมดเข้าไปในบ้านตะกี้นี่ เติมเงินหรือเติมอันน่ะ
เติมเงินนะ
เติมเน็ต
มาลูก มากินข้าวด้วยกันเลย
เออละ
แล้วก็เผาหัน
โอ้ลาขึ้นยี่เนี่ย
ฮะ
ลาขึ้นแล้วกันแล้วมาเลย
อืม
เข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำอยู่เห็นเหมือนอยู่ ท่านมอดเข้าห้องน้ำนะ
เดี๋ยวก็มามาคำก่อนนะ เติมจะได้ อ๋อเติมได้ก่อนเติมเงินเติมเน็ต
เติมได้
อืมเจ้าของเติมแก้ก็ได้นะ
อยากกินข้าวนี่
ของยังรู้
แล้วก็เติมมาได้เตี้ย
มันมีหมายเลขแหละ
ถ่ายคลิปอยู่เติมได้หยัง
แต่
<laughs> น้องพี่น้อง
นี่โอ้ลืมแกลุงตามาเติม เน็ต
มันมาเติมเน็ตจ้ะ
เสียหลายเลย
คนเก่ง เข้ามากันยัง ข้าวผัดนี่กะ
กว้างมาไว้อย่างเด
ข้าวผัดมีหมูมีไข่แล้วลูก ที่กินยัง
อันบ้านนี่หึข้าวของฟังไว้บ้านนี่หึ
มันเข้ากับยัง
ทานกับหาอย่างเนาะอันฟื้นเนาะเอ้ยเนี่ยก็
ว่า
แคบ
เอาเข้ามาดูปะเนี่ย
แกเมีย น้ำท่วมกันนี่
น้อยเดียว
อืมมึงเนื้อ
จะกินกับไข่ กับหมูป่ะเอา
จับหมู
เอาแต่กับไข่เอาเอาข้าวเหนียวกับข้าว
อืม
ผัด กินเลย
เอาอาปากกิน
นี่จังไดอะบัดนี้
ตามไปไหนนะ
ตากินข้าวแล้ว
เขาแล้วเขานอนแล้ว
เข้าห้อง
พอทีวีแล้ว พอหนัง
เข้าห้องเปิดแอร์แล้ว
พอหนังแตด
ทำมา ทำมาก็อยู่ไข่อยู่มันกินข้าวอิ่มละ
อันนี้แค่นี้พอมียุงแต่แต่แต่ว่าก็มันชื้นด่า
นี่ลูก เออ มันก็มีหัวค่ำละ
คนแต่ก่อนมีความสุขแล้วนะกินข้าวมากันพังนอน นั่งพอทีวีด้วยกันเนาะ
เนาะ บ่มีบ้านนี่ก็ไปพอบ้านอื่นนะ
มีทีวีเคียงเดียวพี่น้อง ย้ายช่องก็บ่ได้ ต้องคนเป็นใหญ่เท่านั้นที่คุมทีวีเคียงนั้นได้นะ
บ่แม่นย้ายช่องบ่ได้คือเบิ่งหนังก็คือเบิ่งน้ำกันมันมีแค่ช่องสามช่องเจ็ดเนาะ
เออเดี๋ยวอันนะ
ผัวกับเมียเบิ่งบ่คือกัน
อืม ช่องสามช่องหนังมันจะมีช่องสามช่องเจ็ด
ช่องสามช่องเจ็ดช่องเก้าเห็นอันแล้ว
ช่องเก้า
มึงคนเบิ่งอะพี่น้อง
ช่องสิบเอ็ดก็ฮับไปได้อยู่แต่ก่อน
เบิ่งข่าวแล้วก็เบิ่งหนังเบิ่งหนังแล้วเราก็กลับบ้าน
สมัยนี้นอนเบิ่งไผเบิ่งมัน
นี่นี่
ไม่ได้สนใจไผเลย
สนใจ
เนาะ
อืม
กินข้าวเนี่ยกินข้าวผัดเนี่ยไปกินยังข้าวเหนียวนะ อ่ะมันผัดข้าวให้กินเหรอ
อืม
เออนี่เก่งเก่งอื
อืม อืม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 
ม
ร้านไผบ่า ร้านไผบ่า
มาเด้อค่ะ
หืม
หลานย่า มาเด้อค่ะมากินข้าวกับน้องไอจี
ย่าหยัง
ยังบุย
อ่าหลานปุริ
ย่าหยังหลานสุเวช
หัวใจยังว่า
เพิ่นกลับมาทันกินข้าว
วันนี้นอนเพศแล้ววันนี้
บ่
บ่นอนป่อเพิ่นเลิกงานแล้วไปอันนี่ก็ ไปตัดผมน่ะ
พอไปทำงานนะ
ไปจังคำ
ทำไม
พอไปทำงานค่ะ
จ้า เอาพ่อไปทำงานค่ะ
พ่อไปทำงาน
เดี๋ยวก็กลับมาหับไอจีไอจีอาบน้ำล้อกินข้าวอาบน้ำล้อจ้า จีคนเก่ง
ปีนี้ว่าจะอดใส่ปุ๋ยคนเดียว ไปพอสถานการณ์มันอิดลำอ่ะ
กล้าหูหอยหนึ่ง สุดเด่นนะ คนหนึ่งนั่งขาลาบอยู่
อยากกินเลยลองชิมมากัน
เขามันบ่ต่ำเนาะเขามัน
อืม
อืม
สูง
มันไปดู
ครับครับ อร่อยจังเลย
นี่เนี่ยอันห้าแกนฟองอยู่ เล่นคนเดียวหรอก
อืม
เสียสิบได้เลยนะ
อืม
ที่ที
เอาจ้ะคลิปนี้ยายแววขอลาสนิทกันนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแวว channel จ้ะ
บ๊ายบายกัน บ๊ายบายกัน
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
บายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ปูสวัสดีค่ะ
ปูสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจีสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มันถึงเวลามันแล้วก็
เยี่ยม
เยี่ยมนะ
นั่นเขาเติมมันเนี่ยก็
เยี่ยม
เยี่ยม
จำไม่จะได้เติมมันเนี่ย
บ๊ายบาย
จำไม่ได้
อะไรเนี่ย
สองวันที่สองที่สาม
เยี่ยมแล้ว
กินข้าวแล้ว
เยี่ยม
อาไปจ้า